ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยขันในป่า
อืม
แต่หลวงพ่อวิริยังนี่ขันในเมืองโอ้หนูก็ยิ่งประทับใจใหญ่เลยนะคะและที่ที่สุดก็คือว่าจะเรียนภาคปฏิบัติ
ค่ะ
มากกว่าทฤษฎีนะคะนะแต่ว่าท่านก็สอนสลับกันไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นหลักสูตรที่ไม่เคยเจอว่าเป็นหลักสูตรที่มีขั้นมีตอน
อืม
มีขั้นตอนการปฏิบัติและมีหลักมีเกณฑ์มีเอกภาพของตัวเองเพราะฉะนั้นหนูเลยชอบตรงนี้ ซึ่งโดยปกติในหวานเองหวานก็ทำสมาธินะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่ติ๋วหวานก็ไม่รู้หรอกนะทำแล้วเป็นยังไงแต่พอทำปุ๊บอ๋อคำตอบนี่อ๋อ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 หลายๆอ๋อด้วยซ้ำไปเวลาเราไปนั่งแล้วเราเลยมีความรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
ประทับใจตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนหนึ่งบางคนก็บอกคนที่ไปเรียนต้องศีลห้าครบนะ
อืมไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะขัดเกลาเองเพราะฉะนั้นเราเปิดเพราะหลักสูตรของพระอาจารย์เปิดให้ทุก ประชาชนทุกลุ่มคนทั้งโลก
ทุกกลุ่ม ทุกกลุ่มอายุ
ใช่
ค่ะ
ท่านบอกว่าหนูเอาคำนี้ในที่สุดมานะว่า ถ้าฝรั่งนะถ้าเวลาสวดนะยูก็ฟังไปยูก็สวดไม่ต้องไปฟังเขาพูดว่าเขาสวดอะไร
อืม อืม
ที่นั่นยูก็ดี ประทับใจนะพี่ติ๋วประทับใจมากแล้วเนี่ยประทับใจก็ดีใจที่ว่ารุ่นนี้เขาให้
ค่ะ ค่ะ
พี่ติ๋วดูนี่สิค่ะบัวชัว รุ่น35
ค่ะ